สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเทศกาลพลุนานาชาติพัทยา 2022 นะคะ ไปชมว่าบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ที่เห็นมาทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างบางวิดีโอในคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปเต็มๆเราจะมาชมกันค่ะ เริ่มต้นการเดินทาง เราก็ใช้เส้นทางเดิมค่ะ ก็คือโคราช วังน้ำเขียว ไปออกปราจีนบุรีนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศสองข้างทางค่ะ นิดเห็นว่าสวยงามดีค่ะ เขากำลังก่อสร้างถนน และก็ผ่านอุโมงค์นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าสู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นิดชอบอุโมงค์นี้มากเลยค่ะ เราก็ได้มาถึงพัทยาแล้วนะคะ แต่เรายังไม่เข้าที่พักค่ะ เราจะไปสถานที่เที่ยวแห่งแรกนะคะ ก็คือปราสาทสัจธรรมค่ะ ปราสาทสัจธรรมเป็นสถาปัตยกรรมไม้ที่ใหญ่และงดงามที่สุด สามารถอวดสายตาชาวโลกได้อย่างน่าภาคภูมิใจเลยนะคะ และปราสาทแห่งนี้ไม่ได้มีการตอกตะปูนะคะ แต่ใช้การเข้าเดือยตอกสลัก ตอกลิ่ม และเข้าหางเหยี่ยวแบบไทยค่ะ เรียกว่าเป็นงานศิลป์จากช่างฝีมือสมัยโบราณ แสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกรายละเอียดเลยนะคะ หากเพื่อนๆต้องการเข้าชมปราสาทแห่งนี้นะคะ ค่าเข้าชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ 500 บาทค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาของมาเก็บไว้ที่โรงแรมของเรานะคะ ที่พักคืนนี้อยู่ใกล้ๆปราสาทสัจธรรมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไปที่แหลมบาลีไฮค่ะ เพื่อไปยังเรือตกหมึกที่จะชมพลุนานาชาติคืนนี้นะคะ ที่เราได้จองไว้ค่ะ นั่งเรือเล็กเพื่อไปยังเรือตกหมึกของพวกเรานะคะ ที่เห็นสวยๆอยู่ข้างหน้าค่ะ
ถ้ารอรอบต่อไปมันช้าไงถ้าเรือใหญ่ แต่ถ้าขากลับอะ
บรรยากาศบนเรือที่เราจะชมพลุกันในคืนนี้นะคะ ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีนะคะ นิดขออนุญาตเอาเสียงเพลงออกนะคะ ระหว่างที่เรานั่งทานข้าวและก็ชมพลุนะคะ จะมีนักร้องเล่นดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะ อาหารที่เราสั่งก็ทยอยมาแล้วนะคะ ก็จะมีทอดมันกุ้งค่ะ ปลาหมึกทอดกระเทียม และกุ้งสามรสค่ะ การแสดงพลุชุดแรกเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในเวลา1 ทุ่มตรงค่ะ เป็นพลุจากประเทศแคนาดาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ต่อไปการแสดงพลุชุดที่ 2 เวลา 1 ทุ่ม 45 นาที เป็นการแสดงพลุจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาที เป็นการแสดงพลุชุดที่ 3 จากประเทศเบลเยียมค่ะ และพลุชุดที่ 4 เวลา 3 ทุ่มครึ่งค่ะ เป็นพลุชุดสุดท้ายจากประเทศมาเลเซียค่ะ หลังจากที่เราชมพลุเสร็จแล้วนะคะ นิดก็ได้มาตกหมึกต่อค่ะ แต่วันนี้โชคไม่ดีนะคะ ไม่ได้หมึกสักตัวเลยค่ะ ครั้งหน้าจะมาแก้มือใหม่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าหลังโรงแรมของเรานะคะ จะมองเห็นปราสาทสัจธรรมด้วยค่ะ และก็มีชายหาด บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เช็คเอาท์และเดินทางกลับโคราชค่ะ ระหว่างทางกลับฝนตกตลอดทางเลยนะคะ แต่เราก็เดินทางถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ